誰も俺の悪運には勝てないさ。
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game's Pla Tour นะครับช่องที่นำพาท่านผู้ชมไปพบกับงานอดิเรกของคนที่ชื่อว่าเกมซึ่งก็คือผมนั่นเองวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีวิวโมเดลตัวเก่าของผมในตัวหนึ่งนะครับซึ่งก็คือตัว เอช ไอ อาร์ เอ็ม นะครับหรือว่า High Resolution Model Gundam Astray Red Frame ตัวนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยผมต่อมาตั้งนานแล้วนะฮะแล้วก็ไม่ได้ทำการ unbox เพราะว่าก็อย่างที่ว่าครับเพราะผมซื้อมันมาตั้งนานแล้วนั่นเองนะแต่ว่าผมเนี่ยจะมาให้ท่านผู้ชมดูกันครับว่า structure ของกล่องเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างครับผม เริ่มจากตัวกล่องนะครับตัวกล่องเนี่ยมันจะเป็นแนวตั้งแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มันไม่ได้เป็นแบบเปิดขึ้นนะฮะท่านผู้ชมมันเป็นแบบนี้นะครับคือเราเนี่ยจะต้องหยิบมันมานะครับแล้วก็เปิดข้างบนแบบนี้ ปึ๊บแล้วก็ดึงออกมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ใส่ของตัวโครงด้านในนั่นเองนะครับใช่ครับตัวของตัว High Resolution Model เนี่ยจะเป็นในส่วนของโครงแล้วก็จะให้เราเนี่ยไปประกอบพวกเกราะอย่างอื่นเนี่ยที่หลังแบบนี้นั่นเองนะครับผม โดยตัวกล่องที่เป็นโครงสำเร็จนะครับจะเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะจะมีเขียนไว้ว่า High Resolution Gundam Astray Red Frame ประมาณนี้เลยนะครับและที่เราดึงออกมาเนี่ยโครงมันก็จะอยู่ด้านในแบบนี้เลยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวแขนขาอะไรก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวใส่ backpack ด้านหลังนั่นเองนะและในส่วนของคู่มือนะครับคู่มือจะค่อนข้างเล็กเลยนะครับเหมือนกับตัว เอช จี เลยเพราะว่ามันเนี่ยไม่มีการประกอบโครงคู่มือมันเลยมีให้แค่การแปะเกาะอะไรพวกนี้มันเลยเล็กมากๆเลยนะครับดูสิครับนี่มีแค่ประมาณนี้เองส่วนเรื่องของแผงก็ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับมีเพียงแค่สิบห้าแผงนะครับรวมตัว decal ไว้แล้วด้วยนะครับซึ่งตัว decal เนี่ยไม่ใช่ decal น้ำนะครับผู้ชมแต่ว่าจะเป็นตัว decal แบบแปะนั่นเองนะครับแบบ realistic decal เหมือนกับตัว อาร์ จี แบบนั้นนั่นเองนะครับผมและด้านหลังนะครับก็จะเป็นที่บอกแปะ decal แบบนี้นั่นเองนะครับโอเคพูดถึงกล่องแล้วก็ของข้างในไปคร่าวๆแล้วเราเริ่มมาดูกันที่ตัวโมเดลกันเลยดีกว่าครับเริ่มจากการเปรียบเทียบดีไซน์กับตัว Astray หนึ่งต่อร้อยตัวอื่นกันดีกว่าครับผม เรามาดูกันที่ตัวแรกก่อนเลยครับก็คือเจ้าตัว High Resolution นั่นเองตัวนี้เนี่ยจะมีเสียงแยกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจนนะครับก็คือฝ่ายที่ชอบไปเลยกับฝ่ายที่เกลียดไปเลย สำหรับผมนะตอนแรกที่เห็นก็รู้สึกแปลกๆเช่นเดียวกันครับแต่พอได้เห็นภาพหลายๆมุมแล้วก็ได้ลองเล่นเองเนี่ยกลับรู้สึกว่ามันเป็นดีไซน์ของ Astray ที่รู้สึกดูดุดันที่สุดเท่าที่เคยมีเลยก็ว่าได้ครับ และทุกท่านอาจจะไม่สังเกตนะครับว่าจริงๆแล้วดีไซน์ของตัว High Resolution นั้นอ้างอิงมาจากตัว Original Design เลยนะครับแต่เพิ่มเติมความโฉบเฉี่ยวและความร่วมสมัยของตัวเกราะมากขึ้นนี่ครับคือการเปรียบเทียบตัว High Res กับตัว Original ที่อาจารย์อาคุสึจุนิจิได้เป็นคนดีไซน์เอาไว้นะครับและตัวที่เป็น Original Design นั้นถูกนำมาใช้ในเกรด เอช จี กับ Non Grade หนึ่งต่อร้อย ตัวนี้นั่นเอง ตัวเกราะจะเป็นตามดีไซน์เดิม แต่ว่าตัวโครงสร้างต่างๆ ทั้งแขนและขาเนี่ยจะทำให้เล็กลงดูกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้น และพอเปรียบเทียบกับดีไซน์ที่ใครๆต่างก็ชอบกัน ก็คือดีไซน์ของ Master Grade นั่นเองครับ จริงๆ ผมก็อยากจะเอาดีไซน์ของ Metal Build กับ Perfect Grade มาเปรียบเทียบด้วยเหมือนกันนะครับ แต่เนื่องว่ามันหยิบออกมาจากตู้ค่อนข้างยาก เพราะงั้นเอาไว้ก่อนนะครับ ผมจะเปรียบเทียบดีไซน์กับทุกแบบเลยถ้าผมได้รีวิว Perfect Grade นะ และนี่นะครับก็คือการเปรียบเทียบของทั้ง สาม ตัวรวมกันเลยนะครับสำหรับผมตอนนี้ถามว่าชอบดีไซน์ไหนที่สุด ก็จะบอกว่าชอบดีไซน์ความเท่แบบ เอ็ม จี มากที่สุดนะครับ แต่เรื่องความเข้มความดุดันเนี่ยผมให้ High Resolution เลยฮะ แต่ว่าถ้าพูดถึงความคลาสสิกเนี่ยผมก็ให้ตัว หนึ่งต่อหนึ่งร้อย อ่ะสรุปก็คือชอบหมดอยู่ดีแหละ <laughs> โอเค ต่อมาเราจะมาดูการเปรียบเทียบกันของอุปกรณ์กันเลยฮะ เริ่มจาก Beam Rifle ครับ เรามาดูกันที่ สอง แบบแรกก็คือรูปแบบ เอ็ม จี กับ หนึ่งต่อร้อย นั่นเองนะฮะ จะเป็นดีไซน์แบบนี้เลยนะครับ ส่วน เอ็ม จี เนี่ยจะมี detail เยอะสุด และผมเนี่ยชอบดีไซน์นี้มากที่สุดนะครับ มาดูที่ High Resolution กัน ผมจะบอกว่าชอบไหมก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันเหลี่ยมแบบเหลี่ยมไปเลยจริงๆครับท่านผู้ชม แทบไม่ได้มี detail ตรงลำกล้องปืนให้สักเท่าไหร่เลย แต่ที่ผมชอบที่สุดของปืนกระบอกนี้นะครับ ก็คือกิมมิคการเปลี่ยนกลายเป็น Short Rifle นะฮะ แต่ที่ผมคิดเองเนี่ยผมจะเอาตรงนี้ออกด้วยนะฮะ เพราะรูปทรงเนี่ยมันจะเหมือนกับปืนแมกนัมใน อาร์ อี สี่ หรือว่า Resident Evil สี่ นั่นเอง อ่ะ ติดเกมแหละ โอเค ต่อมาเนี่ยคือตัว shield หรือว่าตัวโล่นั่นเอง ตัวโล่เนี่ยดีไซน์จะมาเป็นตามยุคเลยก็คือ หนึ่งต่อหนึ่งร้อย เนี่ยจะดูมนๆ ไม่แหลมไม่ค่อยเหลี่ยมเท่าไหร่นะครับ ต่อมาจะเป็น เอ็ม จี ที่เพิ่มความแหลมคมและเหลี่ยมและมุมเข้าไปอีกนะ สุดท้ายก็คือตัว Hi-Res ครับ Hi-Res เนี่ยถือว่าเป็นการผสมผสานที่ดีมากๆระหว่างความเหลี่ยมแล้วก็ความโค้งมน และยังมี detail การแยกสีขาวมาให้อีก บอกเลยว่าสวยงามมากๆครับ และนี่ก็คือด้านหลังของตัวโล่นะฮะ ต่อมาก็คืออาวุธหลักของเจ้าตัว Astray Red Frame นั่นเองครับ ก็คือตัวดาบคาตานะ Gabada Straight ท่านผู้ชมจะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าต่อให้มันจะเป็นสเกลเดียวกันนะครับ แต่ความยาวและดีไซน์เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เริ่มจากตัว หนึ่งต่อหนึ่งร้อย กันก่อนเลย จริงๆเนี่ยตรงฝักดาบและด้ามดาบจะเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ เราเนี่ยต้องเอามา paint สีเองนะ แต่ตัวใบดาบเนี่ยจะเป็นแบบชุบมาให้ครับ บอกเลยว่าผมชอบปลอกดาบอันนี้มากๆ เพราะมันดูจะคลาสสิกที่สุดเลย ต่อมาจะเป็นของ Master Grade นะครับ ตัวปลอกดาบก็จะมีความเล็กและความเร็วกว่าเกรดอื่นๆเลยนะครับ รวมถึงใบดาบก็จะเล็กและยาวที่สุดในหมู่ใบดาบทั้งหมดด้วย แต่ดีไซน์ของด้ามดาบกับดีไซน์ของที่กันมือเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับ ต่อมาก็คือของ Hi-Res นั่นเองฮะ ตัวด้ามดาบกับตัวปลอกดาบที่มีการแยกสีมาให้อย่างดี เป็นการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความโมเดิร์นได้ดีมากๆเลยครับ ผมน่ะชอบสุดๆ และนอกจากนี้ยังมีจี้สีทองอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ดีไซน์ของด้ามดาบกับที่กันมือก็มีการแยกสีและทำสีมาให้แบบนี้เลย นอกจากนี้ตัวใบยังเป็นตัวใบแบบชุบออกมาได้อย่างสวยงาม พร้อมกับลายน้ำสุดแจ่ม แต่มองยากนิดนึงนะครับ ต้องหามุมดีๆ สำหรับผมแล้วผมไม่ค่อยชอบใบดาบของ เอ็ม จี สักเท่าไหร่ เพราะมันเล็กและเกือบจะเป็นดาบแบบใบตรง แต่จริงๆมันไม่ได้ตรงนะทุกคน มันมีโค้งนิดนึงถ้ามองในมุมนี้ ตัดภาพไปที่เล่มอื่นๆนะครับ จะมีความโค้งมนมากกว่า และดีไซน์ดาบตอนนี้ที่ผมชอบก็คือ หนึ่งต่อหนึ่งร้อย กับ Hi-Res ครับ ในเมื่อเราเปรียบเทียบอุปกรณ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพาไปดูกันครับว่าเจ้าตัวกล่องนี้เนี่ยมันให้ accessory อะไรเรามาบ้างครับผมไปดูกันเลย โอเคนี่นะครับก็คือของทั้งหมดที่ High Resolution เนี่ยเขาให้เรามานะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปคร่าวๆก่อนหน้านี้แล้วก็จะมีตัวไรเฟิลนะครับ ตัวคาตานะเนาะแล้วก็ตัวโล่นะครับ ส่วนที่ผมยังไม่ได้อธิบายเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวแปะข้างๆ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถแปะคาตานะไว้ตรงลำตัวได้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีให้เราเนี่ยสองอันเลยนะฮะว่าเราเนี่ยจะเลือกแปะฝั่งไหนก็ได้เลยนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะฮะ และมันจะให้ตัวอะแดปเตอร์ที่ใส่กับปืนข้างหลังมาให้เราด้วยนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องใช้ตัวนี้นะครับในการเก็บปืนไว้ข้างหลังนะครับ นี่นะครับใส่แบบนี้นี่นะฮะแล้วก็ไปแปะเข้าตรงนี้ของตัวหุ่นนั่นเองนะครับ แบบนี้นี่ครับผมแบบนี้นั่นเองนะฮะถึงจะสามารถเก็บตัวปืนได้ ซึ่งถ้าถามผมแล้วเนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องมาแปะไอตัวอะแดปเตอร์เนี่ยเพื่อที่จะแปะปืนเข้าไปอีกนะครับ ส่วนตัวที่เป็น เอ็ม จี เนี่ยไม่เห็นต้องแปะอะไรเพิ่มเลยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็ผมก็ไม่ชอบนิดหน่อยนะครับ โอเค ต่อมาสิ่งที่กล่องนี้เนี่ยให้มาเยอะมากๆก็คือมือเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ผมจะให้ไล่ดูไปทีละคู่เนาะ โดยคู่แรกเนี่ยจะเป็นมือแบบแบบนี้นั่นเองนะครับ เป็นมือแบบคาราเต้นั่นเองเนาะที่เราเนี่ยกางสี่นิ้วออกไปแบบนี้นั่นเองนะครับ ผมเนี่ยคิดท่าที่พอจะ pose กับมืออันนี้เนี่ยได้อยู่นะครับ เอาไว้ให้ผมเนี่ยทำการ action ท่าให้ดูแล้วกันนะครับ ต่อมาก็คือมือเหนี่ยวไกนั่นเองนะท่านผู้ชมเขาให้มาทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวาเลยนะซึ่งดีมากๆ บางตัวเนี่ยให้มือเหนี่ยวไกเนี่ยมาแค่มือขวานั่นเองนะครับ ซึ่งผมไม่ชอบบางทีเราก็อยากแบบเปลี่ยนเป็นมือซ้ายบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็คือส่วนของมือถือดาบนั่นเองนะครับ ถือดาบหรือถือ beam saber อะไรก็ได้นะฮะ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยจะค่อนข้างโล่งมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเอาไว้ถือดาบนั่นเองนะครับ มีมาให้สองข้างเลยนั่นเอง ต่อมานะครับจะเป็นมือที่เราเนี่ยค่อนข้างชอบกันนะครับ ก็คือตัวมือแบแบบมี dynamic นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวมือนี้เนี่ยเราจะใช้ไว้ทำการ action ท่าได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ดูการกรีดนิ้วของเขาสิที่ทำออกมาทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมโอ้โหสุดยอด ต่อมาก็จะเป็นตัว Effect Beam Saber ครับ ซึ่งตัว Effect Beam Saber เนี่ยจะเป็นตัวอันเดียวกับ เอ็ม จี เลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะๆเลยนั่นเองนะครับ ดูสิ แต่ว่าติดตรงที่ไม่มีกากเพชรนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นตัว Art of Gundam ก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปเนี่ย มันจะมีกากเพชรใช่ไหมทุกคน แต่ว่าตัวกล่องธรรมดาเนี่ยจะไม่มีกากเพชรให้นะครับ ต่อมาอันสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมก็คือตัว Base Adapter นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถ ติดได้ทั้งในส่วนของด้านล่างหุ่นนะครับ กับติดตรงในส่วนของที่เป็น backpack ข้างหลังแบบนี้นั่นเองนะครับ ให้เราเอาไว้ใช้กับตัว Action Base นั่นเองเนาะโอเค ต่อมาเนี่ยผมจะพาไปดูจุดขยับของเจ้าตัวนี้กันครับผมว่ามันดีขนาดไหน ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยก็น่าจะรู้การขยับของเจ้าตัวของเจ้าตัว High Resolution Astray Red Frame มาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะมาพามาดูกันว่ารายละเอียดจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับผมไปดูกันเลย โอเคครับ เราจะมาเริ่มกันจากส่วนหัวของตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเงยขึ้นได้ ขนาดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมดูสิโอ้โหเงยขึ้นได้เยอะมากๆเลยนะครับ แบบนี้โอเค เมื่อเงยได้เยอะแล้ว สามารถก้มได้ขนาดไหนครับ นี่ก้มได้แบบชิดแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมโอ้โหก้มได้เยอะมาก ต่อมานะครับก็คือในส่วนของไหล่นั่นเอง ผมขออนุญาตถอดตรงส่วนของ backpack มันขยับได้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมตรงของ backpack ขยับลงมาได้แบบนี้ แล้วก็ขยับตรงนี้ได้อีกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยขยับแบบนี้ได้ ขยับแบบนี้ได้ และส่วนของข้างหลังนะครับ ก็ขยับแบบนี้ได้ โอเค แต่ผมเนี่ยขออนุญาตถอดออกไปก่อน ตรงในส่วนของแขนนะครับ เลื่อนไปด้านหน้าได้ขนาดนี้เลยนะครับผม ดูข้างหลังมันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะ และก็สามารถยกขึ้นได้ด้วย และตรงนี้เนี่ยก็จะเลื่อนขึ้นด้วยนะครับผม เป็นเหมือนกับกล้ามเนื้อของมนุษย์เลยนั่นเองนะฮะ ถามว่าถ้าดูด้านหน้าจะเป็นยังไง เป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับผม ถ้าเราเลื่อนกลับนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราเลื่อนลงก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะ โหทำมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับ เหมือนกับมัดกล้ามเนื้อของมนุษย์สุดๆไปเลยท่านผู้ชมดูดิ อืม แบบ อืม กล้าม วู้ฮู้อะไรเงี้ยท่านผู้ชมเข้าใจผมใช่ไหม ดูสิ แบบ เออ เออ <laughs> ดูดูสิ อือ <laughs> แค่นี้ครับ แค่นี้ท่านผู้ชมมันก็แบบเออสนุกแล้วอะแค่แบบเราจับแบบเล่นแค่เนี้ย เออ เห็นไหม แล้วข้อต่อมันเนี่ยค่อนข้างแน่นมากๆเลยนะท่านผู้ชมฟังเสียงดีแกรกแกรกแอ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 กเนี่ยเห็นไหมครับ โอเค โอเค ผมเล่นสนุกมากๆพอแล้ว ต่อมาในส่วนของตรงไหล่นะครับ ขยับขึ้นขยับลงได้แบบนี้เนาะ และตรงนี้เนี่ยเปิดขึ้นแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ตรงด้านหน้าเกราะของตัว Astray เนี่ยมันเปิดขึ้นได้เพราะว่าผมจำได้นะตัวอื่นนะทำไม่ได้เลยนะครับผม จนกระทั่งแบบ Metal Build ล่าสุดอะครับ อันนั้นนะทำได้ แต่ว่าตัวที่ทำได้ก่อนหน้านี้แรกสุดเลยก็คือตัว High Resolution Model ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่ขยับแบบนี้ได้นะฮะ แล้วก็ขยับแบบนี้ได้ด้วยเนาะนี่เอาเกาะแขนเนี่ยมาบังแบบนี้เลยก็ยังได้นะครับโอเคต่อมาเราลองงัดแขนขึ้นแบบนี้กัน มันก็จะขึ้นได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็หมุนนี่หมุนได้รอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาตรงต้นแขนหมุนได้รอบแบบนี้นะฮะ และต่อมาการงอแขนนะครับท่านผู้ชม ตอนแรกเนี่ยแขนจะอยู่ในสภาพนี้เนาะ อันนี้หนึ่ง step ปุ๊บ เสร็จปุ๊บก็จะมีอีกหนึ่ง step ตรงนี้เนี่ยจะอยู่เหมือนที่เดิมนะครับ แล้วมันก็จะเลื่อนนี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วตรงข้อมือเนี่ยก็ยังสามารถ งอเข้าไปได้อีกนะครับ แบบนี้นั่นเอง เหมือนมนุษย์เลยจริงๆนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมสังเกตดูตรงหัวไหล่ครับท่านผู้ชม เหมือนแบบ เหมือนกล้ามเนื้อมนุษย์มากอะดูดิ เห็นไหม แล้วดูดิ ตรงเนี้ยกล้ามแบบกล้ามอะต่อยต่อยหุ่นหัวระเบิดได้เลยอะจริงๆ แล้วความฮาก็คือตัวของ Red Frame เนี่ยมันมีท่าต่อยหุ่นจริงๆด้วยนะครับ อยู่ในเนื้อเรื่องนะโอเค ต่อมาในส่วนของลำตัวนะครับ ในส่วนของลำตัวเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในนี้เนี่ยเยอะมากท่านผู้ชมดูนะ อย่างเช่นเราจะหงายหลัง นี่นะครับแหงนแบบแหงนหน้าขึ้นน่ะ นี่ แหงนหน้าได้ขนาดนี้เลยนะครับท่านผู้ชม สังเกตเห็นไหมฮะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเลื่อนขึ้นมาด้วยเห็นไหมฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ เงื้อออกมาขึ้นได้ขนาดนี้เลยนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บลองก้มไปข้างหน้าดู นี่นะครับ จะเป็นส่วนของตรงนี้นั่นเอง ก้มมันก็จะก้มไปข้างหน้าแบบนี้ได้นะครับ โอ้โห ก้มได้เยอะมากๆเลยนะ และนอกจากนี้เอวนะครับ ข้างๆ เอ็นซ้ายนะฮะ เอ็นขวาก็ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม และนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของตัวท่อนบนมันสามารถหมุนได้ด้วยนะผู้ชมดูนะ ผมจับตรงนี้ไว้นะ แล้วหมุนส่วนของเอวตรงเนี้ย เออดูดิ มันหมุนแบบหมุนแยกกันได้ด้วย คือแบบเท่มาก มันเหมือนกับมนุษย์จริงๆอ่ะ เพราะว่าแบบมนุษย์เราอ่ะสามารถหมุนในส่วนของตรงนี้ได้ใช่ไหมท่านผู้ชม เนี่ยหมุนตรงเนี้ย โอเค พูดถึงการเอ็นซ้ายเอ็นขวาท่านผู้ชม มันไม่ได้เอ็นได้แค่ตรงส่วนนี้นะครับ มันเอ็นได้ตรงส่วนนี้ด้วยดู นี่ แล้วก็เอ็นซ้ำไปอีก ดู เอ็นแบบ อืม จะล้มแล้วแหละอีกนิดนึงนะ <laughs> เห็นไหมครับ เอวเนี่ย มันแบบ อืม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 หลวมแน่กู รีวิวทีนึงคือหลวมแน่นอนนะฮะ <laughs> โอเคประมาณนี้ ต่อมามาดูตรงฮัมส์ของกันดั้มกันดีกว่าท่านผู้ชม ตรงนี้เนี่ยมันสามารถดึงออกมาได้แบบนี้เลยนะครับ เพื่อเพิ่มแรงการขยับของในส่วนของขานั่นเองนะ แล้วมันสามารถหมุนได้ด้วย แบบนี้นะครับ เพื่อแบบว่าอีกฝั่งหนึ่งจะแบบจะเตะอะไรอย่างนี้ จะเตะออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วแบบแล้วก็หมุนหลบอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ พูดถึงหมุนหลบนี่นะครับ ขาเนี่ย ก็เตะออกมาข้างหน้าได้ประมาณนี้นะครับ และมันจะมีกิมมิค drop mechanic ข้างล่างเห็นไหมครับท่านผู้ชม มันจะเป็น mechanic แบบว่า drop ตรงส่วนของขาลงมาได้ ผมก็ทำการ drop ลงมา ปึ๊บ ลองดูนะ drop ลงมา มันก็จะเตะไปข้างหน้าได้สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าเราแบบว่าดึงตรงนี้ออกมา แล้วก็หลบทางให้มัน นี่ก็คือเตะได้ขนาดนี้เลยนะครับท่านผู้ชม แบบว่าสุดจัดประหลัดบอกนะฮะ แต่พอไปข้างหลังนะครับท่านผู้ชม มันกลับได้น้อยมากๆเพราะว่าตรงนี้เนี่ย มันบังเราอยู่แต่ว่าถ้าเราใช้ drop mechanic นะครับก็จะ เสริมวงให้มันได้นิดนึงนิดนึงจริงๆนะครับท่านผู้ชมตรงนี้เนี่ยต้องให้เป็นข้อเสียเลยนะครับที่ขาเนี่ยไปข้างหลังได้ค่อนข้างน้อยนะครับเห็นไหมครับนี่ไปได้แค่นี้เองนะฮะซึ่งค่อนข้างน่าเสียดายเลยทีเดียวโอเคต่อมาในส่วนของต้นขาหมุนได้ หมุนได้ประมาณนี้นะครับไม่สามร้อยหกสิบองศาเนาะโอเคมันหลุดออกมาแบบนี้ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัว High Resolution Model ท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้มันจะมีชิ้นส่วน die cast อยู่ในนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นชิ้นส่วนนี้เป็นต้นเป็นชิ้นส่วน die cast ชุบสีเมทัลลิกสีแดงนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นชิ้นส่วน die cast สีเงินแบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อเป็นจุดศูนย์ถ่วงให้กับตัวหุ่นเนี่ยสามารถยืนอยู่ได้นั่นเองนะครับนี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของตัว High Resolution นั่นเองนะครับโอเคเมื่อกี้เราเห็นวงสวิงของขาด้านหน้าไปแล้วต่อมาเราจะมาดูการงอเข่ากันครับท่านผู้ชมนี่นะงอครั้งที่หนึ่งจะได้แค่นี้นะครับงอครั้งที่หนึ่งจะได้แค่นี้เลยเสร็จปุ๊บก็งอครั้งที่สอง นี่นะครับก็คือเป็นการงอเข่าที่สำหรับผมเนี่ยผมพูดเลยว่าค่อนข้างแปลกใจมากๆเพราะว่าตัว เอ็ม จี เนี่ยมันจะไม่ใช่การงอเข่าแบบนี้นะครับตัว เอ็ม จี จะเป็นงอเข่าแบบนี้ นี่มันจะงอแบบนี้ท่านผู้ชม หนึ่ง step แบบนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมสอง step และสามเนี่ยมันจะเลื่อนตรงนี้มาตรงเข่าเนี่ยตรงเข่าข้อพับที่ที่สองเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ข้างในแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเข่าอันที่สองเนี่ยจะอยู่แบบข้างหน้าออกมาอย่างนี้เลยนะครับซึ่งมันจะเป็นเส้นอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยเส้นมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้เห็นไหมฮะมันจะแบบค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะครับผม ครับก็เป็นกิมมิคที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวต่อมานะครับท่านผู้ชมผมจะให้ดูในส่วนของเท้าตรงเท้าเนี่ยก็เด็ดไม่แพ้ส่วนอื่นของตัวเลยนะครับผมท่านผู้ชมดูนะตรงนี้เนี่ยสามารถแงะออกมา เนี่ยครับได้ขนาดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเยอะมากๆแล้วตรงเท้าเนี่ยผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะอิสระสุดๆดูนะท่านผู้ชม เนี่ยไปข้างๆข้างๆเยอะมากๆนะครับนี่นี่ ให้แบบให้ยืนอยู่อ่ะคือแบบอยู่ได้เยอะมากๆแล้วดูดิผู้ชมยืนแค่เนี้ยจับผมผมจับมันยืนอย่างเงี้ย ยืนอยู่นะครับผมและยิ่งไปกว่านั้นนะฮะตรงนี้ สมมุติถ้าเราแบบว่าอ่ะผมให้มันยืนขาเดียว แบบนี้นะ และให้มัน ก้มไปข้างหน้า มันก็ยืนอยู่นะครับผมโอ้โหสุดยอดแบบเออมันเจ๋งอะและต่อมา ตรงนี้นะครับหน้าเท้า สามารถยื่นไปได้ขนาดนี้เลยนะครับถ้าแบบว่าอยู่กับพื้นอะอ่ะผมลองดูนะถ้าอยู่กับพื้นนะ นะผมจับ นี่ มันแบบยืดได้ขนาดนี้ท่านผู้ชมดูดิ แล้วพอมันยืดไปขนาดนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมตรงข้างหลังเนี่ยก็สามารถ ดึงออกมาอย่างนี้ได้ด้วย ถ้าแบบว่าจะเพิ่มความสูงก็คือเพิ่มความสูงแบบนี้ได้เลยนะดูดิ นี่เห็นไหมครับและตรงที่เป็นกิมมิคอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงส่วนของนิ้วเท้านั่นเองนะผู้ชมผู้ชมแบบ what the fuck อะไรนะนิ้วเท้าของหุ่นอย่างนั้นเหรอใช่ครับดูนี่ นิ้วชี้ถึงนิ้วก้อยอันนี้ก็คือนิ้วโป้งนั่นเองนะครับโอ้โหคือมันทำออกมาแบบเหมือนอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ เขาก็ทำอ่ะมันก็ทำแบบตามแบบของมนุษย์แหละแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับรองเท้าของคนญี่ปุ่นในอดีตนั่นเองนะครับที่แบบว่าเขาจะแยกเป็นแบบนี้เนาะ ดูดิท่านผู้ชมเห็นไหมมันบิดได้ขนาดเนี้ยดูดิ <laughs> โอ้โห เนี่ย สุดนะครับท่านผู้ชม อ่ะถ้าท่านผู้ชมแบบว่าคิดว่าการขยับมันสุดขนาดไหนเดี๋ยวท่านผู้ชมจะไปดูในตัว action ท่าของมันต่อจากนี้เลยครับผมตัวนี้เนี่ยก็บอกเหมือนเดิมนะครับว่าจะไม่มีการบอกประวงประวัติอะไรอย่างนี้นะเพราะว่า ท่านผู้ชมก็อาจจะรู้ประวัติของมันมาเยอะแล้วแต่ว่าที่ผมจะให้ดูจริงๆเลยเนี่ยคือการ action ท่าแล้วก็จุดขยับของเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับว่ามันเนี่ยสุดยอดมากขนาดไหนและรวมถึงตัวดีไซน์ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคไปชมกันเลย ต่อมาเราจะมาให้คะแนนเจ้าตัวนี้กันดีกว่าครับผมความสวยงามเนี่ย <laughs> แน่นอนนะครับว่าผมต้องให้ความสวยงามไว้ที่ สิบ เต็ม สิบ แน่นอนครับด้วยตัวโครงของมันเนี่ยที่มีเป็นสีด้านเนาะและสีแดงเนี่ยมีด้วยกันสามเฉดสีด้วยกันนะครับที่เป็นสีแดงสว่างสีแดงที่เป็นทึบนิดนึงแล้วก็เป็นตัวโครงเหล็กสีแดงชุบนั่นเองนะครับและนอกจากนี้เนี่ยตัวสีขาวยังมีเป็นตัวสีขาวเงาแล้วก็สีเทาด้านด้วยนะครับทำการแยกสีออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียว ต่อมาความง่ายในการต่อครับแน่นอนมันก็แค่เป็นการตัดชิ้นต่างๆนะครับมาทำแปะเป็นเกราะนั่นเองทำให้การต่อเนี่ยทำออกมาได้ง่ายมากๆเลย ต่อมาจุดขยับครับผมจุดขยับผมให้ไว้ที่ สิบ เต็ม สิบ ครับเนื่องจากตัวนี้เนี่ยมันขยับได้อย่างหลากหลายมากๆและขยับสนุกมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมผมเลยให้ตรงจุดขยับเนี่ยไว้ที่ สิบ เต็ม สิบ เลยฮะ ต่อมาความแข็งแรงครับตัวนี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยด้วยความที่มันเป็นตัวโครงประกอบสำเร็จมาแล้วเนี่ยความแข็งแรงของมันเนี่ยผมให้ไว้ที่ สิบ เต็ม สิบ เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าคุณจะจัดท่าอะไรจับมันยืนท่าไหนถ้าจับมันดีๆเนี่ยมันยืนอยู่ได้ทุกท่าเลยนะครับผมผมเลยให้ความแข็งแรงไว้ที่ สิบ เต็ม สิบ นั่นเองครับ ต่อมาความคุ้มค่านะครับตัวนี้เนี่ยอาจจะมีราคาสูงสักนิดนึงนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมดูสิทั้งความสวยงามจุดขยับความแข็งแรงต่างๆเนี่ยมันดีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นความคุ้มค่าเนี่ยผมจะให้ไว้ที่ สิบ เต็ม สิบ เช่นเดียวกันครับผมโอ้โหตัวนี้ได้คะแนนแบบเยอะมากๆนะครับเพราะว่ามันเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับผมคะแนนทั้งหมดก็ไม่ต้องพูดถึงครับเต็มสิบเลยครับผมโอ้โหก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว High Resolution Model Gundam Astray Red Frame ตัวนี้นะครับก็หวังว่าจะทำให้ท่านผู้ชมที่ อยู่ลายอื่นๆเนี่ยอย่างเช่น เอ็ม จี อาร์ จี หรือว่าตัว หนึ่งต่อร้อยเนี่ยหันมาสนใจลายตัว High Resolution กันบ้างนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะมีราคาที่สูงสักหน่อยแต่บอกเลยว่าคุณจะรู้สึกคุ้มกับมันอย่างแน่นอนเลยครับแล้วคุณจะต้องชอบมันอย่างแน่นอนนะครับครับสำหรับใครที่เพิ่งแวะมาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมไปจนถึง หนึ่งพัน ซับด้วยนะครับจริงๆตอนนี้ก็ประมาณหกร้อย ซับแล้วผมก็จะพยายามเค้นผลงานใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเลยนะครับผมขอบคุณก็ขอบคุณท่านผู้ชมก่อนหน้านี้นะครับที่คอย subscribe แล้วก็คอยเม้นเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Purchase your tracks today.